สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาทำออส่วนนิ่มนะครับ นี่แป้งข้าวโพดนะครับ ใส่ไป 1 ช้อนครับผม นี่แป้งมันนะครับ ใส่ไป 1 ช้อนนะครับผม โอเค แล้วมาตีน้ำใส่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปรุงเครื่องอีกรอบหนึ่งครับผม วันนี้วิธีทำออส่วนนิ่มง่ายๆ ครับผม นี่นะครับ ใส่น้ำไปครับ นี่ อันดับหนึ่ง ใส่น้ำตีไว้ก่อนเลยนะครับ ตีเสร็จแล้วก็ต้นหอมนะครับ โอเค นะครับ นี่ใส่น้ำไป นี่นะครับ ใส่น้ำหยอดใส่ ตีเลยครับ ตีอย่างนี้เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ปรุงเครื่องนะครับ ตอนนี้ปรุงเครื่องครับผม นี่น้ำมันหอยนะครับ สองครับ นี่นะครับ สองครับ นี่ซีอิ๊วขาวครับ นี่นะครับ นี่น้ำตาลทรายครับ อันนี้น้ำตาลทรายครับ สองนะครับ สองนะครับ นี่ชูรสนะครับ นี่สีเหลืองไข่หยอดใส่นะครับ โอเค นี่ใส่ให้มันสีเหลืองๆ งามๆ นะครับ นี่น้ำมันงานะครับ หยอดลงไปนะครับ หยดสองหยดนะครับ แค่กลิ่นหอมๆ นะครับผม นี่พริกไทยป่นนะครับ หยอดลงไปนะครับ ตอนนี้ตีนะครับ ตีนี่เลยนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ สีแดงๆ เลย นี่ ต้นหอมหยอดใส่นะครับ นี่ หอยนางรมนะครับ ลงนะครับ นี่ครับผม คนๆ นะครับ เอามันเข้ากันเสมอกันนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ตีไข่สองลูกนะครับ นี่นะครับ ตีไข่สองลูกครับผม นี่ นี่นะครับ สีชอบ สีเหลืองไข่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ โอเค ตอนนี้ปิดไฟนะครับ นี่นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สองอย่างนี้ เอาไข่ลงก่อนเลยครับผม นี่นะครับ น้ำมันหยอดลงเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หยอดลงไข่เลยครับ นี่ครับผม นี่ ลงไข่ก่อนนะครับ โอเค ลงแล้ว ลงนี่เลยนะครับ โอเค นี่ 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 นี่นะครับ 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 ดีเลยนะครับ ไม่เป็นไร คนเลย นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ครับผม สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคนนะครับ วิธีทำออส่วนนิ่มง่ายๆ ครับ นี่นะครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ ดูไปเลยนะครับ เป็นไง นี่นะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ใช้มือข้างเดียวนะครับผม นี่นะครับ หยอดลง นี่นะครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน แค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณมากๆ ผู้ติดตามยังไม่ได้ติดตาม ขอบคุณจริงๆ นะครับ ขอบคุณจากมากจากใจเลยครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสมีเวลาเอาพี่น้องทุกท่านมาชมวิธีทำอาหารง่ายๆ นะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ น่าอร่อยมากครับ ร้านนี้ขายดีมากครับ นี่ผักชีโรยหน้าหน่อยนะครับผม